สวัสดีครับ ผมวัชรพงษ์ทองรุ่งบรรณาธิการศูนย์ข่าวพลังงาน Energy News Center ครับ เช่นเคยครับ วันนี้รับอาสาจะมาเคลียร์ทุกข้อสงสัย ตอบทุกปัญหาคาใจด้านพลังงาน กับรายการ ERC Showtime ครับ ตอนนี้จะเป็นตอนที่มีความสำคัญนะครับสำหรับใครที่อยู่ในชุมชน และจะมีโรงไฟฟ้าเข้ามาตั้งอยู่ในชุมชนครับ ว่ากกพให้ความสำคัญในเรื่องของการสร้างการมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นอย่างไร วันนี้จะพาไปพบกับคุณคมกฤช ตันตระวาณิชย์เลขาธิการสำนักงานกกพหรือที่เราคุ้นเคยกันนะครับ ใครที่ติดตามตอนก่อนหน้านี้จะคุ้นเคยกับพี่เต้ยเป็นอย่างดีครับ จะพาไปพบกับพี่เต้ยกันเลยนะครับ สวัสดีครับพี่เต้ยครับ ย้อนไปถึงตอนที่ก่อนหน้านี้นะครับ ที่เราพูดถึงเรื่องของอาการออกประกาศรับซื้อไฟฟ้าสำหรับโรงไฟฟ้าชุมชนใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เราตอนนี้ก็ได้รายชื่อเรียบร้อยทั้งหมดแล้ว
ครับ
ขั้นตอนเข้าใจว่าตอนนี้อยู่อยู่ที่ระหว่างที่คนที่ชนะการประมูลกำลังจะไปเตรียมก่อสร้างโรงไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ครับ
อยากให้พี่เต้ยช่วยอธิบายหน่อยว่า ระหว่างที่ผู้ประกอบการเนี่ยที่จะไปลงทุนในชุมชนเนี่ยเพื่อจะตั้งโรงไฟฟ้าในชุมชนเนี่ยสำนักงานกกพนี่มีมีกระบวนการยังไง ในการที่ที่จะเตรียมความพร้อมให้กับชุมชนครับ
ครับอ่าก็ต้องเรียนนะฮะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยที่เป็นปัจจัยหลักๆสำหรับการทำโรงไฟฟ้าเนี่ยก็คือการยอมรับของชุมชน
อือฮึ
นะครับก็เป็นเรื่องของการเขาเรียกว่ารับฟังความเห็นนะให้ให้กับชุมชนนะได้แสดงความคิดเห็นต่างๆไอ้เนี่ยผมเรียนว่าเป็นเป็นเรื่องหลักแล้วก็เป็นเรื่องลำดับแรกๆนะที่พรบประกอบกิจการพลังงานเราเนี่ยกำหนดให้มีนะครับ
อือฮึ
ก็ต้องเรียนว่าการมีส่วนร่วมเนี่ยเราในทางกกพเราเองเนี่ยก็แบ่งการมีส่วนร่วมเนี่ยหลายรูปแบบด้วยกันนะฮะก็ที่สำคัญสำคัญนะก็คือการมีส่วนร่วมนะฮะในการตั้งโรงไฟฟ้านะฮะ
การ
ซึ่งอันเนี้ยก็จะมีผลกระทบโดยตรงเองระหว่างผู้ประกอบกิจการนะฮะจะสร้างโรงไฟฟ้าแล้วก็ชุมชนเพราะฉะนั้นวิธีการมีส่วนร่วมในรูปนี้ก็จะเป็นการมีส่วนร่วมที่มีขั้นตอนกระบวนการละเอียดเนี่ยตรงไปที่กลุ่มที่ได้รับผลกระทบก็คือชุมชน
อืมกลุ่มที่อยู่ ชุมชนใช่ฮะ
กับโรงไฟฟ้าโดยตรงอันนี้คือตัวอย่างแรกของการมีส่วนร่วมนะฮะในการมีส่วนร่วมอย่างอื่นเนี่ยเราก็มีนะอย่างเรื่องของอัตราค่าไฟฟ้าอย่างเรื่อง เอฟ ที
อือฮึ
ทุกครั้งเนี่ยที่มีการขึ้น เอฟ ที ลด เอฟ ที หรือจะตรึง เอฟ ที เนี่ยเราก็จะมีการรับฟังความเห็นนะครับซึ่งการขึ้นเอฟที
อืม ครับ
ลง เอฟ ที เนี่ยอันเนี้ยมีผลกระทบกับใครก็กับประชาชนผู้ใช้ไฟฟ้าโดยตรง
อือฮึ
เราก็พยายามจะสื่อให้ประชาชนผู้ใช้ไฟได้เข้าใจได้แสดงความคิดเห็นผ่านเว็บไซต์แต่การสื่อของเราเนี่ยถึงประชาชนเนี่ยมันก็เกิดความยากลำบากนิดนึงเราก็พยายามสื่อ
อืม
ผ่านข่าวนักข่าวต่างๆเพื่อที่ที่ไปกระจายต่อให้ประชาชนอันนี้ก็อีกรูปแบบหนึ่งของการมีส่วนร่วมกับอีกอีกแบบหนึ่งก็คือการมีส่วนร่วมเกี่ยวกับเรื่องเวลาเราออกมีประกาศมีระเบียบอะไรต่างๆเราก็จะดูว่าประกาศระเบียบตัวนี้มันกระทบใครเนี่ยเราก็จะโฟกัสไปที่กลุ่มนั้นโดยตรงอย่างเรื่องอย่างยกตัวอย่างเนี่ยเรื่องประกาศหรือระเบียบโรงไฟฟ้าชุมชนก็จะกระทบกับผู้ที่จะมาเสนอโรงไฟฟ้าชุมชนอันเนี้ยเราก็พยายามไปโฟกัสเรื่องประกาศระเบียบกับกลุ่มที่จะเข้ามาเสนอโรงไฟฟ้าเป็นหลัก
ครับ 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 อืม
แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งก็คือ การมีส่วนร่วมของของการรอนสิทธิ์
ครับ
ใช้ สิทธิ์ในการสร้างสายส่งหรือท่อแก๊สอันนี้เราก็จะมีประกาศคร่าวๆว่าจะมีโครงการอะไรในเว็บไซต์แล้วถึงเวลาทำจริงเนี่ยเราก็จะมีการไปประกาศในพื้นที่ว่าเราเลือกรูทไลน์ไหนแล้วก็จะผู้ผู้ที่กระทบได้รับผลกระทบจากการรอนสิทธิ์จากการเวนคืนอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะแย้งนะฮะหรือ ชี้แจงรายละเอียดต่างๆหรืออะไรต่างๆเนี่ยได้ตามตามขั้นตอนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าตามพรบเราเองเนี่ยให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมนะครับ
อืม
คราวนี้มาถึงมาถึงตัวโรงไฟฟ้าเนี่ยอันเนี้ยถือว่าเป็นเมนหลักๆเลยที่เป็นปัญหาของสังคมว่า
ครับ
โรงไฟฟ้าสร้างได้ไม่ได้ประชาชนต่อต้านโรงไฟฟ้า
ครับ ครับ
อันเนี้ยเราต้องขอชี้แจงทำความเข้าใจก่อนว่า โรงไฟฟ้าเนี่ยเขาก็เป็นบุคคลบุคคลหนึ่งหรือเป็นกลุ่มบริษัทที่จะมาทำกิจการในพื้นที่
ครับ อืม
แน่นอนว่าเขาจะมาอยู่ในพื้นที่ที่ชุมชนอยู่เนี่ยอันแรกเลยเองเนี่ยเขาก็ต้องไปทำความเข้าใจกับพื้นที่แหละว่าเขาจะมาอยู่เหมือนกับเป็นคนที่ย้ายเข้ามาอยู่ใหม่
อืมครับ อืม
คุณก็ต้องมาทำความเข้าใจกับพื้นที่ว่าคุณจะทำอะไร
เหมือนเหมือนจะเป็นเพื่อนบ้านใหม่
ใช่ใช่มีรายละเอียดอะไรแต่อันที่สองชุมชนเองอ่ะก็ต้องเข้าใจว่า
ครับ
ถ้าเป็นกฎหมายเนี่ยกำหนดว่าไม่ให้เขาทำอย่างเช่นผังเมืองกำหนดไม่ให้ทำ อันเนี้ยยังไงก็ทำไม่ได้
อ่า ครับ
ทำไม่ได้ถึงชุมชนจะยอมรับก็ทำไม่ได้
ครับ
แต่ถ้ากฎหมายไม่ได้ห้าม ต้องเข้าใจก่อนว่าอันเนี้ยคือสิทธิที่เขาจะทำได้
อืม
แต่จะทำยังไงเนี่ยให้อยู่ร่วมกันได้ระหว่างตัวโรงไฟฟ้ากับชุมชนอันนี้ผมยกตัวอย่างถ้าจะดูง่ายๆเนี่ยมันเหมือนกับว่าเรามีบ้านอยู่ในกรุงเทพ
อืม ครับ
นะแล้วก็มีคนที่จะสร้างคอนโดขึ้นมาอยู่ติดบ้านเรา
ครับ อืม
ถามว่าเราไปห้ามเขาได้ไหม
ห้ามห้ามไม่ได้
อ่า ก็ไม่ได้ถ้ากฎหมายไม่ได้ห้าม
ครับ
นะแต่ว่าคนที่จะทำคอนโดเนี่ยก็ต้องดำเนินการต่างๆตามกฎหมายที่กำหนดไม่ว่าจะเป็นผังเมืองไม่ว่าจะเป็น
อืม
อี ไอ เอ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยกระบวนการสร้างเขาเนี่ย ก็ต้องเขาเรียกว่าต้องดูแลคนที่อยู่ในรอบบริเวณนั้น
อืม
ไม่ว่าจะมีอะไรตกใส่หลังคาไหมจะมีกระบวนการจากที่เห็นเนี่ย
ครับครับ
ตัวกันฝุ่นตัวกันของตก
อืม อืม
หรือแม้กระทั่งการระบายน้ำอะไรต่างๆที่หลังจากคอนโดเสร็จอันนี้คือสิ่งที่เจ้าของคอนโดจะต้อง
อืม ครับ
จะต้องทำเพื่อให้คนอยู่รอบข้างเนี่ยสบายใจ
อืมครับ
นะเช่นเดียวกันครับโรงไฟฟ้าก็เหมือนกันนะคนที่มาก่อสร้างโรงไฟฟ้าเนี่ย ก็ต้องทำความเข้าใจกับชุมชน
อืม
นะแล้วก็ชี้แจงว่ามาสร้างโรงไฟฟ้าปุ๊บเนี่ยจะมีผลกระทบอะไรที่เกิดขึ้นบ้างนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องฝุ่นเรื่องการเดินรถเรื่องน้ำทิ้งน้ำเสียอันเนี้ยทางผู้ประกอบการคนตั้งโรงไฟฟ้าก็ต้องไปชี้แจงให้ประชาชนเข้าใจ
ครับ
และประชาชนรอบๆนั้นน่ะก็เหมือนกับคอนโดบ้านอยู่ใกล้คอนโด
ครับ
ก็ต้องมาดูมาดูแผนการดูการดำเนินงานของเขาแล้วก็ต้องดูว่าเฮ้ยเราห่วงวิตกเรื่องอะไรเรากังวลเรื่องอะไรแล้วเราก็
ครับ
เลสปัญหานั้นให้ให้คนที่จะสร้างโรงไฟฟ้าเนี่ยได้รับทราบแล้วก็หามาตรการแก้ไข
ไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยในในอดีตแล้วเขาทำกันยังไงครับ
ในอดีตนี่ทำ
เวลาโรงไฟฟ้าไปตั้งในชุมชนเนี่ยครับ
ครับ ครับในอดีตเนี่ย ไปประกาศรับฟังความเห็นเนี่ย
ครับ
เราให้ประกาศเนี่ยคนก็ไปปิดประกาศ
อืม
อะไรต่างๆมาระเบียบรับฟังความเห็นใหม่เนี่ยเราก็ปรับปรุงขึ้นโดยว่าให้มีการจัดเวที
ครับ อืม อ๋อครับ
อย่างน้อยเนี่ยก็ต้องมีเชิญเขาเข้ามามีกระบวนการรับฟังความเห็น
ครับ ครับ
ก็ต้องเชิญเป็นหลัก
ครับ
เขามาไม่มาอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยอันนี้ก็เชิญ
ครับ
ถัดมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวนี้เสร็จ ถัดมาก็เป็นเรื่องของการรับฟังความเห็นแต่ก่อนเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเขาจะเอาแผนงานเขา
ครับ
คร่าวๆเอาไป
อืม
เอาไปปิดแล้วไปรับฟังความเห็นชี้แจง
เอาเอาของเขาเป็นตัวตั้ง
ใช่แล้วเราก็ดูว่าสุดท้ายเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ทำตามแผนเขา
ครับอืม
อันนี้เราก็เปลี่ยนใหม่ว่าให้ทำเรื่องรายงานผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมหรือที่เรียกว่า ซี โอ พี เนี่ยก่อน นะครับอันนี้คือหลังจากทำปุ๊บเนี่ยก็มีการตรวจสอบโดยสำนักงานว่ากระบวนการต่างๆเนี่ย ถูกต้องครบถ้วนในระดับหนึ่ง แล้วเราถึงให้ทางตัวผู้ประกอบการที่จะรับฟังความเห็นเนี่ยนำไอ้เหล่านี้ไปปิดประกาศเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะปิดประกาศออกมาในลักษณะที่เหมือนกันว่าโครงการจะทำอะไรมีผลกระทบอย่างไรแล้วก็มีมาตรการแก้ไขอย่างไรอันนี้จะเป็นมาตรฐานคือมีมีลักษณะเดียวกันนะแล้วก็จะนอกจากนั้นเนี่ยเราเองก็ยังบังคับนะให้ทำความเข้าใจให้แปลไอ้พวกนี้จากที่มันยากๆเนี่ยให้มันเป็นสิ่งที่ง่ายขึ้น
ประชาชนเขาจะได้ประโยชน์ ยังไงครับกับการที่เรามี การเปิดให้รับฟังความคิดเห็นแล้วก็เนี่ยครับการมีส่วนร่วม
ครับอันแรกเลยเนี่ยต้องต้องเรียนว่าการรับฟังความเห็นและการมีส่วนร่วมเนี่ย มันดีทั้งผู้ประกอบการและก็ประชาชน
ครับ อืม
คือประชาชนเองเนี่ยก็จะได้รู้ล่วงหน้าว่าโครงการที่จะมาอยู่ในพื้นที่เราเนี่ยมีอะไรเราจะได้
ครับอืม อืมครับ
รู้ได้ว่าเรามีข้อวิตกกังวลไหน
ครับจะได้ตื่นตัว
เราเลี้ยงไก่อยู่ข้างบ้านกลัวไก่มาไข่ไม่ออก
ครับ อืมครับ
ต้องมีที่กันเสียงไหม
ครับ
แล้วก็มีเรื่องเรื่องการเดินรถเดินอะไรจะมีรถเข้าออกเยอะไหมหรือไม่ก็เรื่องของการ น้ำทิ้ง
ครับ
ถ้าน้ำทิ้งเขาไม่ดีเราวิตกกังวล
อืมครับ
มีการปลูกพืชปลูกอะไรเราก็อาจจะขอให้มีระบบบำบัดน้ำเป็นพิเศษอันนี้ก็คือว่า
ครับ
หนึ่งเนี่ยประชาชนเองเนี่ยก็จะได้รู้ทราบล่วงหน้าว่าเรา วิตกกังวลในเรื่องใดและให้เขาแก้ไข สองเองนะผู้ประกอบการเองก็รีบดำเนินการตั้งแต่ต้นรู้ว่าอะไรที่เพื่อนบ้านเราไม่ชอบ
ครับ
ไม่อยู่ไม่ไม่อยากเนี่ยอันนี้ก็คือทำการแก้ไขเสร็จ
อืมครับ
เพื่อที่จะได้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะได้อยู่
ครับ
อยู่ร่วมกันได้ในระยะยาว
พูดพูดง่ายๆจะได้มั่นมั่นใจซึ่งกันและกันว่าเพื่อนบ้านใหม่ที่จะเข้ามาอยู่ใหม่เนี่ยจะไม่สร้างความเดือดร้อนรำคาญสร้างผลกระทบ
ใช่ ใช่ ครับใช่ครับก็คืออย่างน้อยเขาต้องพิสูจน์ได้เห็นนะว่า
อืม
สิ่งที่เขาทำเนี่ยเป็นไปตามกฎหมาย
ครับ อืมครับ
ไม่ว่าการปล่อยน้ำทิ้งน้ำเสียหรือไอ้ไอ้อะไรฝุ่นอะไรต่างๆอยู่ในเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนด
ที่ฟัง อ่ามาเนี่ยเหมือนเหมือนว่าเราเรามุ่งไปที่ชุมชนที่มีโรงไฟฟ้าไปตั้งอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วคนที่อยู่เพื่อนบ้านชุมชนตำบลรอบข้างหรือว่าคนคนทั่วไปที่เป็นผู้ใช้ไฟฟ้าเนี่ยสามารถจะแสดงความคิดเห็นมีส่วนร่วมกับ กับเรื่องนี้ได้ไหมครับ
จริง
มีช่องทางให้เขาทำไหมครับ
จริงจริงๆแล้วเนี่ยแบบที่บอกนะฮะว่าเออเราเรามีขอบเขตรัศมีอยู่นะครับก็คือว่า
อ๋อเฉพาะในรัศมี
อ่าถ้าถ้าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าเป็นโรงไฟฟ้าขยะประเภทเผาไหม้เกินสิบเมกะวัตต์และได้รับการยกเว้น อี ไอ เอ เนี่ยมันจะมีรัศมี
อือฮึ อืม
ห้ากิโลเมตรเนี่ยเราจะเล็ง
อือฮึ อืมครับ
รัศมีห้ากิโลเมตรนี่เป็นหลัก
อืมก็คือก็คือ
นะโดยมีการวางเอกสารอะไรต่างๆก็จะอยู่ใน
ครับ
ในพื้นที่นี้แต่ถามว่าพื้นที่นอกนั้นเนี่ย
อืม
จริงๆเราก็ไม่ได้ห้ามนะ
อืม
อ่าเราก็ไม่ได้ห้ามแต่ว่าเราจะเน้นพื้นที่ที่ที่ได้รับผลกระทบนะเป็นหลักแล้วก็ดูว่าเขามีความคิดอย่างไรนะแต่พื้นที่ที่นอกจากนั้นเนี่ย
ครับ อืม อืม อืม
เขาเรียกว่าไงอ่ะมัน มันโดยหลักเนี่ยการได้รับผลกระทบเนี่ยมันจะน้อยแต่จะมีบางโครงการนะประเภทโครงการที่เป็นเขื่อนเขื่อนกั้นน้ำเนี่ยมันจะกระทบมากกว่าห้า
ครับ อืม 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 อืม
พอมันมีผลบทพิสูจน์ว่ามันมีกระทบมากกว่าเนี่ยเราก็
อืมครับ
รับฟังตรงนั้นมากเพิ่มเพิ่มเติมให้ด้วยครับแล้วแต่สถานการณ์อันนี้เป็นเป็นเบื้องต้นนะว่าเรามองว่าคนที่จะได้รับกระทบหลักๆอยู่ในรัศมีเท่าไหร่
อืม อืมครับ อืมครับ ครับครับ ก็ มีความ กระจ่างเข้าใจมากขึ้น ก็อย่างอย่างที่พี่เต้ยย้ำนะครับมีพี่เต้ยมีอะไรจะฝากฝากเรื่องนี้อีกไหมครับ
ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยผมก็บอกว่าไม่ว่าจะเป็นโรงไฟฟ้าชุมชนโรงไฟฟ้าอะไรต่างๆเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยผมว่ามันมันเริ่ม มันเริ่มมาจากกระบวนการรับฟังความเห็นกระบวนการยอมรับของชุมชนอันนี้ก็อยากเน้นให้ทางผู้ประกอบการเนี่ยอยากให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แล้วก็ยึดถือเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกๆที่จะต้องทำความเข้าใจกับชาวบ้านถ้าเราเข้าใจกันได้อยู่กันได้เหมือนกับเรามีเพื่อนบ้านที่ดีคุยกันได้เนี่ยผมว่ามันก็มันก็อยู่กันได้ยาวแต่ถ้าหลายๆท่านเนี่ยก็
อืม อืม
ไม่คิดอยากจะคุยอันนี้ผมว่าไปลงทุนเนาะเราลงทุนโรงไฟฟ้านี่ผมว่าหลายหลายร้อยล้าน
อืม อืมครับ
ลงทุนไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันมีปัญหาทะเลาะกันในเรื่องบางอย่างเนี่ยผมว่ามันก็มันก็ไม่ดีอ่ะผมว่าคุยตกลงทำความเข้าใจให้หมดนะแล้วก็ปฏิบัติตามสิ่งที่ตกลงทำความเข้าใจนะอนาคตเนี่ยมันจะเป็นอะไรยังไงเนี่ยตัวเนี้ยเราก็คือถ้าเราทำดีเนี่ยมันโอกาสที่จะเกิด
อืม
อะไรในอนาคตเนี่ยมันก็น้อยแต่สมมติถ้ามันเกิดเนี่ยก็ทำความเข้าใจแล้วก็แก้ไขเยียวยาอะไรกันไปตามตามระบบนะอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอันแรกเลยก็คือไม่อยากให้มีปัญหารีบแก้ไขก่อน
ครับ ครับ
ก่อนที่จะออกแบบจะได้ไม่ต้องมาทำทีหลัง
ครับ
ครับอีกอีกประเด็นหนึ่งที่จะเพิ่มเติมจากระเบียบอันเก่านะฮะคือของเก่าเนี่ยเรากำหนดไว้ว่าหลังจากรับฟังความคิดเห็นเสร็จสิ้นแล้วเนี่ย เราให้ดำเนินการกระบวนการต่างๆในการขออนุญาตเนี่ย ภายในหกเดือน
อืม
แต่ระเบียบใหม่เนี่ย เราขยายให้เป็นสิบสองเดือน
ปีหนึ่ง
ก็คือเพิ่มความ flexible ให้กับตัวผู้ประกอบการว่าหลังจากที่รับฟังแล้วปุ๊บเนี่ยคุณก็จะมีเวลา มากขึ้นแต่อันนี้ก็หมายถึงว่า ผลออกมาก็ต้องเป็นในลักษณะที่ว่าเคลียร์ประเด็นต่างๆกับชุมชนได้ครบถ้วนนะครับ
ครับ
มันเป็นระเบียบรับฟังความเห็นทั่วไปของไฟฟ้าทุกชนิด
ครับครับ
แต่โรงไฟฟ้าชุมชนเนี่ย จะแตกต่างกว่า
อืมครับ
ทางเมื่อกี้พี่ติ๊กพูดถึงว่าโรงไฟฟ้าชุมชน
ครับครับ ครับ
โรงไฟฟ้าชุมชนมันมีสองส่วน
อืมฮึ
ส่วนหนึ่งเนี่ยคือมันต้องปฏิบัติตาม ระเบียบการรับฟังความเห็นทั่วไป
อืมครับ
ในเรื่องของการตั้งโรงไฟฟ้า
ครับ
แต่อีกอันที่สองอย่าลืมนะครับโรงไฟฟ้าชุมชนต้องไปคุยกับชาวบ้าน
ครับ
ไม่ว่าวิสาหกิจชุมชน
อืม
การแบ่งปันผลประโยชน์
อืมแต่จะมีรายละเอียดมากมากขึ้น
การอะไรต่างๆ ส่วนนี้มันไม่อยู่ในระเบียบรับฟังความเห็นแต่ว่ามันเป็นหน้าที่ของโรงไฟฟ้าชุมชน
อ่าฮะอ่าฮะครับ อ่า
ที่จะต้องทำตามไอ้ระเบียบรับซื้อของโรงไฟฟ้าชุมชน
ครับระเบียบรับซื้อซึ่งซึ่งเราเราระบุไว้อยู่แล้วครับ
อ่าใช่ใช่อย่าอย่าลืมนะครับโรงไฟฟ้าชุมชนจะต้องมีหน้าที่ทำเพิ่มเติมไปจากระเบียบรับฟังความเห็นทั่วไปครับ
อืม มันมันมันจะต่างกันเนี่ยคนฟังอาจจะอาจจะต่างกันเนี่ยสิ่งที่เราพูดก็คือว่าโรงไฟฟ้าที่เขาไปตั้งอยู่ในชุมชน
ใช่
แล้วก็โรงไฟฟ้าที่เป็นโครงการโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อเศรษฐกิจฐานรากซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลเลย
โรงไฟฟ้าชุมชน ใช่ ใช่อ่าอ่าแบบแบบที่บอกอ่าในครั้งก่อนๆเนี่ย
ครับ
ไอ้ตัวเนี้ยอ่าโรงไฟฟ้าชุมชนก็ต้องทำเพราะเป็นเรื่องการรับฟังความเห็นของโรงไฟฟ้า
ครับ ครับ
เรื่องจ่ายเงินเข้ากองทุนพัฒนาไฟฟ้าโรงไฟฟ้าชุมชนก็ต้องทำเพราะว่าเป็นเรื่องเพราะคุณเป็นโรงไฟฟ้าไปตั้งอยู่แต่มันจะมีหน้าที่พิเศษกว่าโรงไฟฟ้าปกติ
ครับ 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 ครับ
คือการแบ่งปันผลประโยชน์ให้กับชุมชนนอกเหนือจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้าซึ่งเป็นหน้าที่ที่โรงไฟฟ้าชุมชนจะต้องทำแล้วก็การทำความเข้าใจกับชุมชนในเรื่องของไม่ว่าจะพืชพลังงานไม่ว่าอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นโรงไฟฟ้าชุมชนเนี่ยผมเรียนว่า
ครับ
มีหน้าที่มากกว่าโรงไฟฟ้าปกติเพราะนั้นก็อยาก
อืม
อยากจะให้ทางตัวผู้ประกอบการที่ทำโรงไฟฟ้าชุมชนเนี่ย
อืม อืม
รีบทำเรื่องพวกนี้เพราะว่า
อืม
มันอาจจะใช้เวลาและอาจจะทำความเข้าใจในระยะเวลาพอควรครับ
ครับโอ้ได้รับความกระจ่างครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่เต้ยมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
สิ่งที่พี่เต้ยพูดนะครับก็ ตอกย้ำกับคล้ายๆกับสโลแกนของสำนักงานกกพนะครับว่าสำนักงานกกพอยู่เคียงข้างประชาชนเคียงข้างพลังงานอย่างยั่งยืนนะครับแล้วพบกับผมใหม่นะครับกับ
ครับ ครับ
ERC Showtime ในตอนต่อไปครับวันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ